รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะตั้งแต่สมัยคุณทักษิณแก้ปัญหาเรื่องสึนามิประสบการณ์ของเพื่อไทยมันสะสมความชำนาญความแก้ปัญหาและอย่างที่สำคัญมากเลยนะผมว่าเพื่อไทยเนี่ยมีทีมงานที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดพร้อมที่สุด สถานการณ์น้ำท่วมโดยเฉพาะภาคใต้นะผมก็อยากจะพูดในภาพรวมกันแล้วกันนะน่าเสียดายนะ10 กว่าปีที่แล้วนะที่เรามีรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์จริงๆถ้าบ้านเมืองเราเนี่ยไม่มีเหตุการณ์เขาเรียกว่าจ้องทำลายกันคือหมายว่ารัฐบาลไหนเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐบาลคุณก็ควรให้เขาบริหารไปครบ4 ปีเอาง่ายๆผมเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะเหมือนกับรัฐบาลทรัมป์เนี่ยสหรัฐอเมริกาล่าสุดเนี่ยคือคนชอบก็เยอะคนไม่ชอบก็เยอะแต่เขาก็ไม่ล้มเขาก็ไม่มีการล้มโดยการเอาทหารเอาอะไรมาทำให้บ้านเมืองปั่นป่วนเขาก็ไม่ล้มเขาก็ถือว่าเอาละคุณเลือกมาก็รอไปอีก4 ปีแล้วค่อยว่ากันเนาะคือคนในประเทศเราอ่ะบางทีผมก็อยากพูดตรงๆนะว่าเลิกเกลียดชังกันสักทีย้อนไปในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะที่ผมก็เป็นวิศวกรแล้วก็ได้มองภาพรวมที่เขาออกแบบในการจัดการน้ำนายกยิ่งลักษณ์ในสมัยนั้นท่านก็ไม่ได้เป็นคนออกแบบนะแต่มันมีวิศวกรที่อยู่หาดใหญ่เองหรือว่าสงขลาเองเนี่ยเขาก็เป็นคนออกแบบโดยการมีช่องระบายที่เขาเรียกว่ารอหนึ่งนะตั้งแต่องค์พระบาทสมเด็จรัชกาลที่9แล้วได้ออกแบบไว้แต่ว่าในฐานะที่เขามองไว้ในอนาคตมันรองรับไม่ได้ก็มีโปรเจกต์ที่จะขยายให้มันใหญ่ขึ้นแต่ด้วยความขัดแย้งทางการเมืองที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยว่าพอฝ่ายหนึ่งขึ้นมาอีกฝ่ายไม่พอใจไม่ดูเหตุผลเลยนะไม่ว่าคุณจะออกแบบดีคุณจะคิดดีก็แล้วแต่พอไม่ใช่พวกฉันก็ทำลายสิ้นเลยทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันน่าจะถูกแก้ปัญหาเมื่อประมาณเริ่ม10 ปีที่แล้วนะมันไม่ถูกแก้ปัญหาเพราะความเกลียดชังในการล้มล้างของกันและกันเนี่ยในที่สุดก็คือโปรเจกต์ที่ออกแบบในครั้งนั้นนะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะประมาณสัก 5,000 ล้านนะโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ย350,000 ล้านเนี่ยมันก็ถูกพังทลายไปสิ้น รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามีประสบการณ์เรื่องนี้เยอะตั้งแต่สมัยคุณทักษิณแก้ปัญหาเรื่องสึนามิประสบการณ์ของเพื่อไทยมันสะสมความชำนาญความแก้ปัญหาและอย่างที่สำคัญมากเลยนะผมว่าต้องอาศัยทีมงานถ้าเรามาเปรียบเทียบรัฐบาลของพรรคแต่ละพรรคเนี่ยนี่ผมไม่ได้ยกยอนะแต่ผมดูรายละเอียดแล้วเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยมีทีมงานที่เรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดพร้อมที่สุด